ส้มในวงบ่อกันนะครับ ติดตามอัปเดตกัน วันนี้ก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ มีผลขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่า เท่าเหรียญสิบนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปริมาณ การติดผลก็ถือว่าดกมาก ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการจัดการเรื่องวัชพืชนะครับ ง่ายแล้วก็เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆเราสามารถที่จะ นำพวกปุ๋ยพืชสวนหรือปุ๋ยพวก พวกขยะเปียกนะครับ มาทำเป็นปุ๋ย เอ่อมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ย ปุ๋ยทางเลือกนะครับ ได้นะครับวันนี้ก็เป็น พืชผักผลไม้ที่เรา กินไม่ได้นะหมดสภาพ หมายถึงว่าเน่าบ้างอะไรบ้าง นี่เราก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ให้เป็นปุ๋ย โดยสลายอีกอย่างรอบโคนนะครับ เราสามารถปลูกพืชที่เป็น พืช สวนครัวได้นะอันนี้เป็นกระชายดำนะกระชายดำแล้วก็เริ่มขยายแล้วก็มีขิงนะ หรืออาจจะมีอย่างอื่นได้นะ แล้วแต่ความเหมาะสม อันนี้ก็คือข้อดีนะ แต่ สิ่งที่ ต้อง แบกภาระนิดหนึ่งก็คือเรื่องวงบ่อนะครับวงบ่ออาจจะมีราคาแพงสักนิดหนึ่งแต่ถ้า เรามีกำลัง ไหวนะครับเราก็ ใช้ท่อขนาด ใหญ่ๆดีที่สุดครับร้อยยี่ เพราะพื้นที่ใช้สอยรอบๆขอบขอบบ่อนี่มันจะมันจะคุ้มค่านะเราจะปลูกพืชผักได้หลายอย่าง แล้วก็เรื่องการให้ปุ๋ยหรือว่าเรื่องวัชพืชนี้หายห่วงครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ที่ติดดกมากๆนะเพราะว่า เมื่อก่อนมันจะมีพวกทับมีต้นทับทิมอยู่ตรงนี้เราเอาเอาทับทิมออกให้เขา โอเคครับสำหรับส้มในวงบ่อครับ